สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Nero นะคะ อันดับแรกเลยขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกัน ดิฉันนางสาวจริยา ทิพบำรุงศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สาขาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ อยู่ชั้นปีที่ 3 นะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Nero เนาะ โปรแกรมตัวนี้เป็นการ write ข้อมูลลงบนแผ่น CD หรือว่า burn ข้อมูลลงบนแผ่น CD นั่นเอง เป็นการใช้กันอย่างแพร่หลายเลย เรามาทำความรู้จักกันเลย เรากดไปที่โปรแกรม อันดับแรกเลย เราต้องใส่แผ่น CD เปล่าลงในคอมพิวเตอร์ จากนั้นเราก็กดโปรแกรมเหมือนเมื่อกี้ ก็จะเจอหน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะขอแนะนำ4เมนูแรกเลย เมนูตัวนี้คือข้อมูล ส่วนตรงนี้เป็นการเพิ่มไฟล์ต่างๆลงในแผ่น CD ก็จะเลือกได้2แบบนั่นก็คือ CD ข้อมูล ข้อมูล DVD ส่วนเมนูที่2นี้ก็คือดนตรี ส่วนนี้จะเป็นในด้านของเพลง การ write เพลงอย่างเช่น MP3 เพลงแบบ track เพลงแบบ audio ต่างๆนะคะ ส่วนเมนูที่3นี้ก็คือวิดีโอ รูปภาพ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการสร้างแผ่นวิดีโอ หนัง หรือว่าสไลด์ภาพนะคะ ส่วนสุดท้ายนี่ก็คือ Image Project และคัดลอก ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการคัดลอกแผ่น การสร้างไฟล์ Image ของข้อมูลนะคะ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เป็นการ write ข้อมูลต่างๆ รวมๆกันในแผ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสาร รูปภาพ เสียง และวิดีโอ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ตามความต้องการที่เราจะ write ข้อมูลลงบนแผ่นนั่นเอง สมมติว่าวันนี้เนาะจะมาสอนการ write ข้อมูล ไฟล์เอกสารนั่นเอง เรากดไปที่ข้อมูล จากนั้นเลือก CD ข้อมูล ก็จะเจอหน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดไปที่เพิ่ม ก็จะเจอหน้าต่างย่อย เป็นแบบนี้ เราก็เลือกข้อมูลที่จะลงได้เลย เรากดไปที่ข้อมูลที่เราจะลง เสร็จแล้วกดตรงเพิ่ม ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มอีกนั่นก็คือเราก็กดเลือกอีกแล้วกดเพิ่ม หลังจากนั้นครบตามที่เราต้องการแล้ว เราสามารถกด cancel คือออกจากหน้าต่างนี้ได้เลย ขั้นตอนถัดไปนั่นก็คือ กดที่เมนูปุ่มนี้นะคะ ถัดไป จากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อดิส เราก็เปลี่ยนชื่อดิส อย่างเช่น เปลี่ยนเป็นชื่อว่า รวม งานแล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของการติ๊กเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลบนดิสหลังจากการ burn และส่วนตรงนี้คือยอมให้เพิ่มไฟล์ในภายหลังหรือไม่ ตรงนี้เราสามารถติ๊กหรือว่าไม่ติ๊กก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คือทำการ burn มาที่ตรงนี้นะคะ burn กดไปที่ burn จากนั้นเราก็รอให้ การ burn ลงบนแผ่นนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ตอนนี้คือกำลัง burn ข้อมูลลงบนแผ่น CD นั่นเอง เราก็จะรอจนกว่าจะเสร็จสิ้น แล้วแผ่นมันก็ จะดีดออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ นะคะ ตอนนี้คือเป็นการ burn แผ่น CD เรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นคำว่าการยืนยันข้อมูลแล้วกดไปที่โอเค หลังจากนั้น เราจะบันทึกหรือไม่ ก็แล้วแต่เรากดไปที่ถัดไป ถ้าเกิดเราต้องการเช็คข้อมูลที่เรา write ลงเมื่อกี้ครบหรือไม่เราสามารถ ใส่แผ่นแล้ว กดเข้าไปในคอมพิวเตอร์อีก ใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วเราก็ รอนะคะ ส่วนตรงนี้คือกากบาทออกเลยก็ได้ ไม่บันทึก จากนั้นเราก็ไปที่ My Computer รอเลยแล้วกัน ก็จะเจอเนี่ยตัวนี้นะคะ รวมงานเราคลิกเข้าไปสิ่งที่เรา write เมื่อกี้ ก็จะเจอเป็น2งานที่เรา write เมื่อกี้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการ สอนวิธี write หรือว่าการ burn แผ่น CD ในโปรแกรม Nero นะคะ ดิฉันก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ